เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของอันธพาลครองเมือง
โอ้โห
ไม่ใช่หนังนะอันนี้
โอ้
เรื่องจริงเลยค่ะ ที่เกิดขึ้นกับเฮติ
ค่ะ
เฮติเนี่ยเป็นประเทศในกลุ่มคาริบเบียนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังมีอาชญากรต้องเรียกว่าเป็นแก๊งเลยนะ
อืม
ที่เขากำลังทำลายแล้วก็ยึดครองเมือง โดยเฉพาะเมืองหลวงเมืองโปโตแปงส์เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยก็ถูกยึด เมืองหลวงนี่ถูกยึดไป
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
โอ้โห คือสถานการณ์ในตอนนี้เขาเรียกได้ว่าเข้าสู่ภาวะมิคสัญญี
มิคสัญญี
เหมือนกับเป็นภาวะที่เกิดการรบราฆ่าฟันจนแบบมันเนี่ยกลายเป็นสถานการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพตัวอย่างนะนี่คือแบบแค่ส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะเนี่ยถึงขั้นเผารถ
อืม
มีการยึดทำเนียบประธานาธิบดี มีการยึดสถานีตำรวจ แล้วก็มีการเหมือนต่อสู้กัน
ค่ะ
เพราะว่าตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุการณ์นะคะ แต่ที่สงสารมากที่สุดก็คือประชาชนเนาะ คนเนี่ยตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะอพยพไปหาพื้นที่ปลอดภัย
อืม
เพราะว่าเนี่ยมีแก๊งติดอาวุธเดินอยู่ทั่วเมืองเลย
ค่ะ ใช้ชีวิตกันลำบากนะคะ นี่คือที่เฮติที่ปกติแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเขาก็ชีวิตเขาไม่ได้สุขสบายกันอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ อืมอืม
เหมือนเป็นประเทศที่เอ่อลำบากอยู่
ค่ะ
เนาะ แล้วก็คำว่ามิคสัญญีเนี่ยเราแทบไม่เคยได้ยินมาก่อน
อืม
ถึงจะไม่ใช่คำใหม่แต่กลายเป็นว่าดูใหม่ เพราะว่าในยุคนี้มันมาเกิดภาวะแบบนี้ที่นี่นะคะ
ใช่
คือมันเข้าสู่ภาวะวิกฤตเลยเนี่ยช่วงสักสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะพี่เจน
ค่ะ
เมื่อแก๊งติดอาวุธบุกเรือนจำสองจุดด้วยกันค่ะ แล้วก็ไปก่อเหตุรุนแรง มีการปล่อยตัวนักโทษเกือบ สี่พัน คนออกจากเรือนจำ ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยเป็นสมาชิกที่เกี่ยวข้องกับการลอบสังหารประธานาธิบดีโมยิสเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย
อืม
คือเป็นกลุ่มที่ต้องอยู่ในคุกก็ออกมา
ค่ะ
สี่พัน กว่าคนน่ะ
อ่าก็คือกลุ่มนี้เขาตั้งใจที่จะโค่นอำนาจของนายกรัฐมนตรีของเฮตินะคะ
อืม
โดยการปล่อยตัวนักโทษในเรือนจำก็มีขึ้นในช่วงที่นายกอาเรียลอองรีเดินทางไปเคนยาเพื่อที่จะหารือเรื่องการส่งกองกำลังความมั่นคงนานาชาติเข้ามาควบคุมแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าบรรลุข้อตกลงนะ มีการลงนามกันเรียบร้อยแล้วแหละว่าจะมีการส่งกองกำลัง
อืม
หนึ่งพัน นายเข้ามาควบคุมสถานการณ์
ค่ะ
และกองกำลังนี้ก็คือได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติด้วยแต่การที่ไปบรรลุข้อตกลงที่ว่านี้ค่ะ มันนำมาซึ่งเหตุความวุ่นวายในเฮติ โดยเฉพาะการบุกเรือนจำที่เซนได้พูดไปเพื่อที่จะปล่อยตัวนักโทษ
อืม
และเหตุการณ์นี้มีคนที่เสียชีวิตไปอย่างน้อย
ค่ะ
สิบสอง คนนะคะ รัฐบาลเฮติต้องประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็ประกาศเคอร์ฟิวเลยเป็นเวลา สาม วันค่ะ
แต่ว่าภาวะฉุกเฉินที่ประกาศก็ไม่ได้หยุดยั้งปฏิบัติการของแก๊งอาชญากรรมหรือว่าแก๊งติดอาวุธได้นะคะ ก็ยังคงก่อเหตุโจมตี บุกเข้าไปยึดพื้นที่ที่สนามบินนานาชาติตูแซงลูเวตูที่กรุงเปอร์โตแปงส์ด้วย เนี่ยค่ะ นี่คือที่สนามบินเหรอ นี่คือสภาพสนามบิน โอ้โห
อืม
ขึ้นบินลงจอดอะไรไม่ได้แล้วล่ะสถานการณ์แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ต้องหยุดให้บริการชั่วคราว แล้วก็เกิดการต่อสู้กันด้วย ระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกับแก๊งติดอาวุธในหลายๆจุดนะคะ
ก็พยายามที่จะเข้าควบคุมสถานการณ์นะคะหนึ่งในหัวหน้าแก๊งติดอาวุธชื่อว่าจิมมี่เชริซิเย่ค่ะ
อืม
ที่รู้จักกันดีในชื่อว่าบาร์บีคิว
อืม
ประกาศให้ทหารและตำรวจแสดงความรับผิดชอบด้วยการจับนายกองรี แล้วก็ย้ำบอกว่าประชาชนรวมถึงแก๊งติดอาวุธเนี่ยไม่ใช่ศัตรูของพวกคุณ
ค่ะ
การควบคุมตัวองรีนี่แหละคือการปลดปล่อย และอาวุธที่พวกเราถือก็เป็นอาวุธที่เป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพ เป็นอาวุธที่จะปลดปล่อยและเปลี่ยนประเทศ
ค่ะ
จิมมี่ยังบอกด้วยว่าถ้านายกองรีเนี่ยไม่ยอมลาออก
อืม
และหากประชาคมโลกยังให้การสนับสนุนองรีต่อไป พวกเขาก็จะเดินหน้าทำการทำสงครามกลางเมือง และก็จะนำมาซึ่งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ค่ะ ก็คือเนาะอยากให้ลาออกประกาศแบบนี้เลยไม่ยอมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้นายกรัฐมนตรีองรี เขาไม่สามารถเดินทางกลับเข้าประเทศได้นะ
อืม
มีรายงานว่าเครื่องบินของนายกองรีได้ออกจากเคนยาแล้ว แล้วก็ต้องไปลงจอดที่ปอร์โตริโกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ค่ะ
เออ นะคะ
เข้าประเทศไม่ได้เลย
ใช่เข้าประเทศไม่ได้เพราะว่ามีวิกฤตการณ์ทางการเมือง วิกฤตการณ์ทางสังคมที่มีตอนนี้ประชาชนอย่างน้อยๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเขาแห่อพยพออกจากเมืองหลวงนะนะคะ
อืม
จนกระทั่ง เจ็ด มีนาที่ผ่านมาเฮติเขาก็ต้องขยายภาวะฉุกเฉินแล้วก็มาตรการเคอร์ฟิวออกไปจนถึง
ค่ะ
สาม เมษาอีกนานอยู่นะ
อืม
อืมนะคะ
หลังจากที่แก๊งติดอาวุธก็ยังโจมตีแบบไม่ไม่หยุดยั้งอะค่ะ
อืม
หลายจุดในเมืองหลวงเลยนะคะ
ค่ะ
มีการวางเพลิงสถานีตำรวจ ปล้นสะดม พวกสบงเสบียง และตอนนี้เฮติก็กำลังขาดแคลนเชื้อเพลิงอย่างหนัก
ค่ะ
แต่ที่หนักที่สุดน่าจะเป็นระบบสาธารณสุข สหประชาชาติเตือนว่าสาธารณสุขของเฮติกำลังจะล่มสลายเลยค่ะ เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้เกิดการขาดแคลนในทุกๆเรื่องเลยทั้งบุคลากรอุปกรณ์ทางการแพทย์เตียงผู้ป่วยแล้วก็ยานะคะ
ค่ะ อืม
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทางสหรัฐเขาก็เริ่มที่จะอพยพคนของเขาด้วย
ค่ะ โอ้ อยู่ไม่ได้แล้วก็เป็นห่วงนะคะ
อืม
อพยพเจ้าหน้าที่ทูตที่ไม่จำเป็นเนี่ยไปจากเฮติ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มกองกำลังเข้าไปคุ้มกันความปลอดภัยที่สถานทูตสหรัฐที่กรุงโปโตแปงส์ด้วยนะคะ
อืม
ส่วนที่สถานทูตเยอรมันค่ะ ที่อยู่ที่เฮติเนี่ยกับเจ้าหน้าที่สหภาพยุโรป ตอนนี้ก็เดินทางออกจากเฮติไปที่สาธารณรัฐโดมินิกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืมแต่ถ้าพูดถึงนายกองรีนะคะ
อืม
ที่ถูกเรียกร้องให้ลาออกเนี่ยขึ้นสู่อำนาจเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ
หลังจากเหตุลอบสังหารประธานาธิบดีชอเวอร์เนล และเมื่อต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยองรีก็จะต้องลงจากตำแหน่ง แต่ตัวเขาประกาศบอกว่าเดี๋ยวจะอยู่ต่อ
อืม
เพื่อที่จะจัดการเลือกตั้งในเดือนสิงหาปีหน้า ก็คือเหมือนจะแบบรักษาการต่อไปอะนะคะ
อ่า ค่ะ
นี่ค่ะ
อืม แต่ว่าเนี่ยแหละคือ ก็มีความเคลื่อนไหวที่อยากจะให้นายกอองรีลาออกแต่ที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ยอมลาออกแต่การที่ออกมาประกาศลาออก
ค่ะ
เจ้าตัวไม่ได้เป็นคนออกมาประกาศเองนะคะ แต่ว่าเกิดขึ้นระหว่างที่มีการประชุมกลุ่มชุมชนแคริบเบียน หรือที่เรียกว่าแคริคอม
อืม
เป็นองค์กรระหว่างรัฐบาลที่เป็นสหภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจของ สิบห้า รัฐสมาชิก ทั่วทั้งอเมริกาและมหาสมุทรแอตแลนติก ที่ประเทศจาไมกาเขาเหมือนมีตัวแทนนะคะ
ค่ะ
มาประกาศการลาออกของนายกรัฐมนตรีอองรี
อืม
ที่สุดแล้วก็คือยอมเนาะ
ค่ะเพราะว่าถูกกดดันอย่างหนักไงแล้ว
เออ อันนี้คือ
แล้วตัวเองเข้าประเทศไม่ได้อะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เอง
ใช่
อัปเดตล่าสุดเลยคือประกาศยอมลาออกแล้วนะคะ
ค่ะ แต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะสำหรับเรื่องของแก๊งอาชญากรแก๊งติดอาวุธในเฮติ
อืม อืม
จริงๆมีมานานหลายทศวรรษแล้ว นับตั้งแต่กลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เลย ช่วงที่รัฐบาลต้องการยุบกองทัพเพื่อป้องกันการก่อรัฐประหาร
ค่ะ
และต่อมาในปี สองพันสิบแปด ก็หันไปร่วมมือกับแก๊งอาชญากรรมเพื่อกวาดล้างกลุ่มลุกฮือทางการเมือง
อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะ นับวันอิทธิพลของแก๊งก็ยิ่งรุนแรงก็ยิ่งมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีอำนาจมากกว่าสถาบันทางการเมืองด้วยซ้ำ
โอ้
นี่อันนี้หนักเลยนะ
โอ้น่ากลัวนะเออ
อืม
อ่ะ แต่ว่าเขาก็จะยังคงมีการเลือกตั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะยังไงต่อนะคะ เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นทางการเมืองสังคมชีวิตความเป็นอยู่ทุกอย่างเลย
อืม
และการเลือกตั้งในเดือนสิงหาคมจะเป็นยังไงต่อ
ใช่ แต่ระหว่างนี้คือต้องการความช่วยเหลือด่วนนะสำหรับชาวเฮติพวกด้านมนุษยธรรมเนาะ
ค่ะ
โอ้เพราะว่าอยู่ยากอยู่ยากนะแบบเนี้ย
อืม